นี่คือร้านกาแฟสายคั่วอ่อนย่านทรงวาดที่ตั้งใจเปลี่ยนโรงคั่วให้คอกาแฟได้ลองอะไรใหม่ๆทุกเดือน Routeen Hopping กำลังพูดถึงร้าน Rough and Round ร้านกาแฟที่ซ่อนตัวอยู่ในถนนสะพานยวน ซอยเล็กๆ บนถนนทรงวาด Rough and Round กลมกลืนไปกับพื้นที่ โดยการเก็บด้านหน้าตึกแบบเดิมไว้ เว้นพื้นที่ด้านหน้าเล็กน้อย ก่อนจะพาเราเปลี่ยน mood เปิดประตูสู่ความมินิมอลสบายตา ด้วยโทนไม้อ่อนๆ และกระจกใสบานใหญ่ จุดเด่นของร้านกาแฟเนี้ยคือให้ความรู้สึกสบาย ที่นั่งไม่เป็น pattern มี space ให้ relax ที่รู้สึกพอดีพอดีแบบเนี้ยเพราะเนี้ยเป็นร้านกาแฟของสถาปนิกที่เป็น home brewer ด้วย ชอบในการดื่ม และเสาะหากาแฟแบบที่ชอบ ซึ่งกาแฟแบบที่ชอบก็เป็นแบบ bright and clean เป็นคั่วอ่อนที่ taste ค่อนข้างสะอาด ไม่ผ่าน process อะไรที่หวือหวามาก และอีกความตั้งใจคืออยากนำเสนอโรงคั่วที่ชอบ 1 เดือนต่อ 1 โรงคั่วขึ้นเดือนใหม่ก็เลือกโรงคั่วใหม่ เป็นความสนุกในฐานะที่เคยเป็น home brewer มาก่อน แต่ที่เนี่ยก็มีกาแฟสุดคลาสสิกอย่างบราซิลคั่วกลางที่ออกโทนช็อกโกแลต nutty มาเสิร์ฟให้นะ รวมถึงเมนู non-coffee ทั้งมัทฉะโกโก้และ refreshing ก็มีครบ และมีเมนูขนมที่ตั้งใจเลือกจากร้านที่ชอบด้วย บอกเลยว่า soft cookie ช็อกโกแลตเยิ้มคือ must try มาก ที่พิเศษสะดุดตาอีกอย่าง คือแก้วที่ใช้เสิร์ฟเป็นแก้วจาก MK Studio ที่นอกจากจะสวยแล้ว ยังทำให้การรับรู้รสชาติของกาแฟที่ดีขึ้น ใครหากาแฟดีๆ อยากได้ space ให้มาหลบความวุ่นวายจากถนนเส้นหลักลองเลี้ยวมากันได้เลย